สวัสดีค่ะ เดี๋ยวอันนี้อ่าเป็น <laughs> เออเรียกว่ายังไงดีล่ะ บันทึกทดลองแบบร่างคู่สีของวันที่สองเนาะคุณ อันนี้เขาจะเป็นวัตถุใน Teyvet ที่มีรูปทรงเป็นลูกบอลนะคะ เป็นวัตถุอะไรก็ได้เนาะคุณ แล้วก็เออของขวัญตัวอย่าง ตอนนี้อืมของเราคือมีสีฟ้าหนึ่งสีเหลืองสองแล้วก็สีม่วงอีกสองนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดอีกทีนึง อันนี้เรามีสิบเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็ <laughs> ลงลงเร็วขึ้นนิดนึงแล้วกันคุณ เพราะว่ากิจกรรมมันรีค่อนข้างเร็วนะคะ อันนี้ก็มาเดี๋ยวเราใส่อุปกรณ์ก่อน วัตถุที่มีรูปทรงกลมก่อนอื่นก็ต้องถ้าแถว Fontaine งั้นเราไปถ่ายต้นส้มกันดีกว่าคุณ ต้นส้มที่อยู่ใกล้ที่สุด เอออันนี้ละกันนะครับ ต้นส้ม <laughs> อันนี้ถือเป็น อันนี้ถือเป็น monster ถ่ายไม่ได้ใช่ไหมคุณ ไม่ใช่ น้องไม่ใช่วัตถุ <laughs> แต่ว่า เอ ตรงนี้มีเจ้า เดี๋ยว อืม ไม่แน่ใจว่าเจ้าดอกไม้ของลินเน็ตเขาจะเป็นวัตถุที่มีทรงกลมด้วยหรือเปล่า อาจจะใช่ก็ได้มั้งคุณ เพราะว่า อ่า ก็ ก็ใกล้เคียงเนาะ แล้วก็ทั้งหมดสิบรูป อย่างน้อยก็ต้องมี เอ อันเนี้ยหนึ่ง เออ ได้ ได้ คุณ ได้หนึ่ง แล้วก็ เอออันเนี้ยได้ไหมสอง <laughs> น้องหยุดแป๊บนึง เออ <laughs> ขัดขวางเหลือเกิน จริงๆตรงนี้ถ่ายได้หมดเลยนะ อันนี้ อันนี้ถือเป็น ถือเป็น <laughs> ไม่ได้เหรอ แล้วถ่ายได้อะไรเนี่ยคุณ <laughs> จริงๆถ้าเกิดคนขี้เกียจนะคุณตรงเนี้ยคือแบบถ่ายได้หมดเลยนะคะ แล้วก็พอถ่ายซ้ำ ถ่ายวัตถุเดิมซ้ำๆ แต่ว่าเป็นคนละชิ้นนะ มันก็ไม่มีปัญหานะคุณ เพราะฉะนั้น คือหมายถึงมันก็จะได้ได้ตัวอย่างสีที่แตกต่างกันไปด้วยนะคะ อันนี้ทีนี้เราขาดสีสีแดง เราเราไปตรงอื่นกันบ้างดีกว่า ตรงนี้ซันเซนเทียน่าจะได้นะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ห้าแล้วเหรอ ก็สีแดง นี่ไงซันเซนเทียหนึ่ง อ่า ซันเซนเทียถือว่าได้ไหม ได้สีฟ้าเฉยเลยขอสีแดง ตรงนั้นก็ซันเซนเทียนะคุณ เอ รู้สึกว่ามีต้นแอปเปิลอยู่นะคะ แถวแถวนี้ ข้างบนนั้นนะ ถ้าจำไม่ผิด สรุปว่าจำผิด <laughs> เอ๊ต้นแอปเปิลมันอยู่ตรงไหนนะ อ่า อันนี้ถือเป็นรูปทรงกลมไหม ไม่ใช่ ขอสีแดง อันนั้นไง วิแล้วถ้าไข่นกนี่ได้ไหม ไข่นกก็ได้เหรอวิไข่นกได้ในโครงสร้างคุณ ได้เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแอปเปิล <laughs> จริงๆน่าจะ เอ แอปเปิลน่าจะได้อีกรอบนะคุณ มีตรงจุดนี้นะ แล้วก็ ดอก mist flower ดอกไม้พวกนี้นี่ถือเป็น วิดอกไม้พวกนี้ก็ถือเป็นสี เป็น เป็นส่วนโค้งเช่นกันคุณ นะคะ อยู่ตรงแถวๆนี้เลย แล้วก็ เอ ดอก mist flower เออ จริงๆลงไปอ่ะมีนะ อันนั้นได้ไหม อันนี้ก็ได้มั้งเบอร์รี่เนี่ยคุณ ทำไมมันจะไม่ได้ล่ะเบอร์รี่เนี่ย โอ้โห สีม่วงได้มารึมเลย ฟิล์มหมดแล้ววันนี้ โอ้โห เดี๋ยวไปแลกแลกรางวัลก่อนนะครับ ตอนนี้ที่เรามี โอ้โห เราขาดแคลนสีแดงกับสี สีน้ำตาลอย่างรึมเลยคุณ มันจะได้ครบเจ็ดรางวัลไหมเนี่ยคุณ สงสัยเดี๋ยวต้องเหมือนกับแบ่งๆกันกับเพื่อนอะไรประมาณนี้นะ อืม แต่ว่าในเมื่อวันหนึ่งได้ตั้งสิบรางวัล ทำไมเราถึงไม่ได้สีน้ำตาลสีแดงเลย เธอกาชายังไงเนี่ยฮะ ไหนขอส่งตัวอย่างหน่อยครับ ก็ได้ได้อันที่สองเองคุณ <laughs> เดี๋ยวเราเอาไปแลกคนอื่นบ้างดีกว่า มันจะได้ได้เร็วๆ คือแบบว่ากิจกรรมนี้เขาไม่ได้แบบว่า อ่า อะไรนะ เหมือนกับว่าห้ามจำกัดจำนวนในการรับต่อวันเนาะคุณ แสดงว่าเราสามารถ สามารถแบบว่าวันหนึ่งถ้าเกิดว่าฟิล์มครบอะไรประมาณนี้เราก็รับได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ลงลงเร็วขึ้นนิดนึงนะคะ เผื่อว่ามันจะทันไม่รู้จะทันไหม ก็ขออภัยสำหรับคลิปก่อนหน้านี้ที่มันมาล่าช้าเนาะคุณ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ชื่นชอบกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์พูด พูดคุยกับเราได้นะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย